เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินนะครับ และหลายคนเคยเล่นเกมนี้ไม่มากก็น้อยครับ แล้ววันนี้เราจะพูดถึง AION 2 ครับ ภาคต่ออย่างเป็นทางการของเกมระดับตำนานจากค่าย NCSoft วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ผสมกับการรีวิวกับการเล่น AION 2 มากกว่า 1,000 ชั่วโมงนะครับ เป็นมุมมองที่ผมได้สัมผัสกับเกม AION 2 ครับตั้งแต่ Day 1 เลย มันสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่น AION 2 แบบจริงจังครับ ต้องบอกเลยว่ามีหลายสิ่งครับที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นและน่าสนใจมาก สิ่งแรกเลยครับ นั่นคือกราฟิกที่อยู่ระดับท็อปเลยครับของ MMO ในยุคปัจจุบันที่ใช้ Unreal Engine 5 นะครับทำให้โลกของเกมมีรายละเอียด มีเอฟเฟกต์แสงสีที่สวยงาม สภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาเมืองหรือ dungeon ต่างๆ ปรับสุดเนี้ยโอ้โห ยิ่งเห็นภาพเลยฮะ อันนี้ต้องยอมรับว่าเกมมันสวยจริงๆครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพวก performance ครับที่ดีเกินคาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแบบสูงทุกอย่างครับทำให้เกมไหลลื่นไม่ lag นะครับ แต่ถ้าคนเยอะเกินไปมันก็จะมีบ้างครับ ระบบโหลดฉากก็ไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากครับสำหรับเกม MMO ที่กราฟิกสวยขนาดนี้เพราะหลายคนอาจจะกังวลว่าต้อง lag หรือเฟรมตก แต่ AION 2 ก็เอาอยู่ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือระบบ PvP ครับ มีความสนุกการต่อสู้แบบ Top Target ทำให้ผู้เล่นต้องใช้กลยุทธ์ในการเลือกเป้าหมาย ใช้สกิลให้ถูกจังหวะ ไม่ใช่แค่สแปมกดรัวๆมั่วๆไป การต่อสู้แบบนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบวางแผนสนุกจัดทีมรบอะไรเงี้ยฮะแม้ว่าช่วงแรกครับจะเจอปัญหาเรื่อง balance class กันบ้างแต่ NCSoft ก็ค่อยๆ ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะเขาก็ทำการบ้านมาพอสมควรนะฮะนอกจากนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ นั่นคือการออกแบบตัวละคร สามารถปรับแต่งได้ทุกสัดส่วนสไตล์การเล่นการแต่งตัวต่างๆ เอามาผสมกัน mix and match ให้เกิดมาเป็นชุดใหม่ๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบเลยนะครับ นั่นคือความ smooth ของการใช้สกิลครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบแบบ Top Target แต่การปล่อยสกิลหรือแอนิเมชันของสกิลให้ความรู้สึกแรงและสนุกนะครับทำให้เวลาตี monster หรือ PVP ก็มีความสนุกในตัวของมันเองนะครับความรู้สึกเหล่านี้นะครับในส่วนตัวผมคิดว่ามันมีศักยภาพพอที่จะทำให้เป็น MMO ที่มีความสนุกทั้ง PvE และ PvP ได้จริงๆ แต่เมื่อมีด้านดีแล้วครับ มันก็ต้องมีด้านข้อเสียกันบ้างครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประสบพบเจอกันมานะครับตั้งแต่ Day 1 นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ หมดปัญหาเล่นเกมนอก ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมภาษาจีนหรือเจอภาษาอะไร ตัวช่วยสุดเทพเอาอยู่ นั่นก็คือ Lago Fast โปรแกรม Multi Function No 1ฮะที่ไม่มีใครเหมือน สามารถกดโหลด Lago Fast ได้ description ได้เลยนะครับ Lago Fast จะมาช่วยจัดการเกี่ยวกับการแปลภาษา การเชื่อมต่อ ไม่ว่าคุณจะเจอเกมแบบไหน จะเกาหลีจีนญี่ปุ่นหรือภาษาอะไร Lago Fast ก็จะช่วยให้คุณเล่นได้ไหลลื่น และเข้าใจง่ายทันที ด้วยฟังก์ชัน One Click ที่สามารถช่วยแปลภาษาในเกมได้แบบ Real Time ทำให้คุณไม่พลาดเรื่องเนื้อเรื่อง quest หรือข้อความสำคัญ แม้ว่าเกมจะไม่มีภาษาไทยก็ตาม รองรับเกมมากกว่า 3,000 เกม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเกมไหนที่ไม่สามารถช่วยได้ Lago Fast เอาอยู่แน่นอน ต้องบอกว่า Lago Fast นี่ครบเครื่องจริงๆฮะ บอกได้เลยว่าใครอยากเล่นเกมใหม่ๆ โดยไม่ติดปัญหาเรื่องภาษา หรืออยากได้การเชื่อมต่อที่เสถียร Lago Fast คือเครื่องมือที่ช่วยคุณได้แน่นอน 100%และที่สำคัญคือตอนนี้มีโปรโมชั่นถ้าใช้โค้ด AMPER ลดทันที 30%ครับ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะครับ เรามาเจาะลึกส่วนใหญ่ครับที่เป็นปัญหาของเกมนี้กันบ้างว่ามีอะไรนะฮะ ถึงแม้ว่า AION 2 อาจจะมีจุดเด่นมากมายครับ แต่หลายสิ่งที่หยุดความสนุกและศักยภาพของเกมลงได้อย่างชัดเจนครับ เริ่มต้นโดยระบบ PvE ครับที่ง่ายเกินไปหรือเปล่า หลังจากที่ได้ลองเล่นมาครับทั้ง dungeon quest ต่างๆ แต่เพราะว่าการใช้ skill และการผูก skill ต่างๆครับไว้ในช่องเดียวครับหรือว่ากดคลิกซ้ายค้างไว้ยาวๆทำให้การต่อสู้ใน PvE มันง่ายเกินไป ผู้เล่นแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลย แค่ set skill ไว้ ความท้าทายเหล่านี้มันก็แทบจะไม่มีเลยนะฮะ และนี่คือปัญหาของชาว MMO สาย hardcore หรือผู้เล่นที่ชอบความท้าทายในการกด skill หรือ rotation skill นะครับ ตัวอย่างเช่นการลง dungeon ระดับกลางๆครับหรือบอสบางตัว ผู้เล่นสามารถใช้ skill ทั้งหมดในปุ่มเดียว run skill แบบ auto เลยสามารถเคลียร์ได้หมด ไม่ต้องวางแผนกลยุทธ์อะไร กดลากยาวๆทำให้ PvE ขาดความตื่นเต้นนะครับและความรู้สึกสำเร็จผ่าน quest มันก็กลายเป็นความธรรมดาและความเคยชินไป ต่อมาคือเสน่ห์ของ RPG นะฮะ ตัวละครแต่ละคลาสมี skill และมีอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกันมากเกินไป ระบบการตกแต่งต่างๆครับทั้งรูปแบบการเล่นมีจำนวนจำกัดครับทำให้ตัวละครไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่ชัดเจน และผู้เล่นขาดแรงจูงใจในการสร้างตัวละครที่เป็น signature ของคลาสนั้นๆครับซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของเกมแนว RPG ที่ผู้เล่นหลายคนชื่นชอบ และส่วนต่อไปคือส่วนสำคัญครับ นั่นก็คือระบบ Pay to Win ใน PvE ต้องบอกเลยว่าเกมนี้หนักมากๆเลยครับ อุปกรณ์สำคัญหลายชิ้นครับ ต้องมีการ auction หรือมีการจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาครับ หรือทำ quest ที่ใช้เวลานานมากกว่าจะได้มา ราคาค่อนข้างจะสูงมากเลยทำให้ผู้เล่นหลายคนที่ไม่ได้เติมเงินครับแทบจะไม่สามารถจับต้องไอเทมสิ่งนั้นได้ นี่ยังไม่รวมนับกับพวกหินเกิด หรือว่าเป็นไอเทมเฉพาะต่างๆอีกนะฮะที่มูลค่าค่อนข้างจะสูงครับทำให้บางครั้ง PvE แทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามและลดความท้าทายของเกมลงไปอีกเยอะเลยนะ แล้วมาดูส่วนของ PVP กันบ้างครับ ถึงแม้ว่าระบบต่อสู้จะสนุกและท้าทายครับ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Snowball และความไม่ balance ผู้เล่นที่มีอุปกรณ์ดีครับ สามารถเก็บ kill ได้แบบง่ายๆและแบบรวดเร็วเลย กลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งตั้งแต่ช่วงแรกเลยทำให้กลายเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งขึ้นมาทันทีเลยทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ครับแทบจะไม่มีโอกาสในการแข่งขันใน PVP เพราะมันไม่มีการปรับ balance หรือว่า skill play กันตรงๆนะฮะมาดูในส่วนของระบบเติมเงินและ subscription กันบ้างครับก็โหดไม่แพ้กันครับค่าบริการรายเดือนและก็ Battle Pass ต่างๆครับเรียกได้ว่าสูงมากๆเลยครับหากไม่เติมเงินครับผู้เล่นจะใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับต่อวันในการปั้นตัวละครให้เติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อัปเกรดหรือคอนเทนต์อะไรต่างๆครับเงินโกมีส่วนสำคัญในทุกๆคอนเทนต์เลยครับเพราะทุกคอนเทนต์จะมีจุดหนึ่งที่ใช้เงินโกในการละลายออกไปนะฮะ และสุดท้ายคือ bot และ macro ครับ ต้องบอกว่าเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม Open World ที่ต้องฟาร์มวิญญาณหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆครับ ต้องบอกว่ามีทั้ง PP bot PP macro ทำให้ผู้เล่นแทบจะสู้ไม่ได้เลยบางครั้งเห็น bot วิ่งเต็มแผนที่ฟาร์มทรัพยากรและทองแบบอัตโนมัติแบบทำลายสมดุลของเกมและความสนุกไปหมดเลย นอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นๆครับที่สะสมมาครับถ้าเริ่มตั้งแต่ช่วงแรกๆครับก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ DDoS นะครับที่โดนยิงเรื่อยๆโยนยิงรัวๆนะฮะหนักเลยครับเด้งๆหลุดๆทุกๆ 1 นาที 2 นาที ต่อมาก็เป็นพวกปัญหาเกี่ยวกับ OTP นะครับที่โดนกันตั้งแต่ช่วงแรกก็มีหลายคนนะครับที่ถอดใจไป และการเชื่อมต่อระหว่างเซิร์ฟเวอร์บางครั้งครับก็เกิดความไม่เสถียรทำให้ผู้เล่นรู้สึกสะดุด และก็ไม่เต็มที่กับประสบการณ์เล่นนะครับถึงแม้ว่า AION 2 จะมีศักยภาพสูงครับแต่ในด้านของ PvE ครับมันดูง่ายเกินไป ขาดความเป็น RPG ครับ Pay to Win ก็หนัก PVP แบบ Snowball ไม่ค่อย balance ครับ ระบบเงินและ subscription ก็โหดนะฮะ แถมที่สำคัญครับ bot และ macro ก็เต็มเกมไปหมดเลย ต้องมาดูว่าทางเกมครับจะปรับตัวหรือแก้ไขยังไง ถ้าจะไม่มีการปรับหรือแก้ไข ผมว่าน่าอาการก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับ หรือถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาอะไรครับก็ลองคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับผมอยากจะพูดแบบตรงไปตรงมาครับที่เน้นให้เห็นถึงโอกาสและข้อดีของเกม AION 2 ณตอนนี้นะครับผู้เล่นทุกคนสามารถทำได้และสนุกได้จริงๆครับถึงแม้ว่า AION 2 ครับจะมีปัญหาในบางด้าน แต่สำหรับตัวเกมครับยังมีข้อดีและมีโอกาสให้ผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่สร้างตัวละครใหม่สังคมใหม่และการหารายได้ภายในเกมนะครับในเรื่องของสังคมครับเกมนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งเลยครับไม่ว่าจะเป็นกิลด์หรือการเข้าปาร์ตี้ต่างๆ หรือทำ quest ต่างๆใน dungeon ครับต้องบอกว่ามีมากมายเลยครับมี community ที่ดีนะครับสร้างความสัมพันธ์และสนุกไปด้วยกันได้ครับถ้าเราสนุกทุกอย่างมันก็สนุกตามครับการที่มีทั้ง PVE และ PVP ครับทำให้ใครที่ชอบเน้นสังคมครับไม่ว่าจะเป็นสายฟาร์มสายสงครามก็มีพื้นที่ให้เข้าร่วมกันหมดครับถึงแม้ว่าจะมี Pay to Win อยู่บ้างครับแต่ผู้เล่นที่รู้จักการวางแผนการทำอะไรจากเกมครับไม่ว่าจะเป็นการทำ item craft ต่างๆ แลกเปลี่ยนทรัพยากรต่างๆครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการสร้างรายได้ สรุปก็คือ AION 2 ครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อดีและข้อเสียครับ ให้มองเป็นภาพรวมๆครับ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นครับ กราฟิกสวยระบบดี สังคมภายในเกมก็ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะ และมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะครับ ถ้าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ครับ ลองเล่นกันก่อนได้สำหรับ AION 2 นะครับ ถ้าคุณเป็นแฟน MMORPG เกาหลีครับ AION 2 ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่คุณต้องเข้ามาลองครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม AMPER ด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยในช่อง AMPER นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ